คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีน้องเดชายออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหานะวันนี้ก็มาจัดกับเกมเดิมนะครับผมนานางอำเภอของเรานั่นแหละนะก็เล่นจนเป็นน่าจะเกมประจำช่องไปแล้วล่ะเล่นบ่อยมากๆเกมนี้นะใครสนใจอัตราการแตกนะผมบอกเลยว่าตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะก็ มานะเจอกันสักหน่อยแล้วกัน ห้าพัน บาทสำหรับ เกมนี้เนาะผมเปิดมาเดี๋ยวผมซื้อฟรีเกมก่อนเลย ขอไลค์ไปสิบหนึ่งรอบซื้อฟรีเกมเจ็ดร้อยห้าสิบจัดมา วันนี้ซื้อฟรีเร็ว เพราะว่าจะเอากำไรเร็วนี่ หรือโดนแดกเร็วกันแน่นะเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อย่างเงียบด้วยจ้ะ อือหือ อือหือ อุ้ยเยี่ยลุ้นเลยเหรอ ลุ้นฟรีในฟรีเหรออ๋อไม่มา นึกว่าให้เลย บ้าบอจริงๆเลยทีเดียวไป อืม อืม อ้าวโอ้โหสองร้อย เดี๋ยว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  ไม่ซื้อฟรี ซื้อ เฮีย ซื้อฟรีเบ็ดโอ้โห สิบ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจากสองร้อย ยอดจริง ไปยาวๆไปฮะ อุ๊ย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 นึกว่าเข้าฟรีอีกถ้าเข้าฟรีนี่คือสวยเลยนะ อืม เฮ้ย เงียบว่ะวันนี้เกมไม่เงียบใส่ว่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันเงียบเพราะเราซื้อฟรีเร็วอะ อืม ไปฮะ ยังไง อย่างเงียบอย่างนี้สิกูใจวิววิวแล้วเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้นะว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเสียแต่ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ เดี๋ยวก่อนสิ อันนี้ไม่ทันได้เตรียมใจแล้วนะ มันกะไว้โพดมันกะไว้โพด อืม สามพันบาทของเราตอนนี้จะรอดไหม เอ้ย อืมอืม โอ้โห อ๋อ พอรู้ว่าเหมือนมีตังค์นี่คือ กินกันไวเหมือนกันนะ ปุ๊บปั๊บรับโชคแล้วนะแป๊บเดียวตังค์จะหมดแล้ว เออ มาดิโอ้เต็มแผงเก้าร้อยกว่าบาท อ่ะฮะ คือแม่งคอมโบขนาดนี้ให้กูร้อยกว่าบาท สุดยอดเพื่อน นึกว่าจะมีอะไรที่มันแบบ เบิ่มบัมซัมเบ้กว่านี้โอ้ อืม <coughs> เออ นั่นแหละ อือ อืม สวย มันไม่สุดอะโทษนะ มันยังคาใจวะเหมือนคอมโบมันไปมันให้นะแต่มันไปไม่สุดอะ อืมอืมอืม สวย สวยเลย ขอฟรีมาเหอะนะ ว่างหกช่องเจ็ดช่องขนาดนี้ละฟรีมาเถอะ ผมว่าต้องได้เคเดี๋ยวสองอ่าไอ้เหี้ยไม่ได้ด้วย เดาเลยไม่เคยถูกดูเนี่ย เดาไม่เคยถูกเลยด้วยนะมีแต่แดกกับแดกอย่างเดียวตอนนี้ ก็คือวันนี้ตั้งใจว่ากะเออน่าน่าจะพอได้อยู่อะไรเงี้ย อัตราการตรงกันแตกเราก็ตามมาก็เปอร์เซ็นต์สวยนะ แต่ตอนนี้เริ่มไม่สวยละ เริ่มหาวแล้วเนี่ยแม่งไง โอ้โห โอ้โหฟรี จะเข้าอยู่แล้ว เออมาเป็นสามสิบก็ได้ อยากเห็นฟรีเกมไปสามสิบจ่ายสักหมื่นหมื่นหมื่นสองหมื่นว่ะ จะทันได้เห็นไหม อืม อืม โอเค เจ็ดร้อยเปิดได้สวย อืม พันเจ็ด เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าหยุดแค่นี้ดิ เออสวย เรียบร้อยวายเชื่อมหน่อยจ้ะวายเชื่อมวายมึงอยู่ผิดที่พี่มึงต้องอยู่แถวสามเคเขารอโอ้โหคอมโบ สุดจัดพันหก ไป นะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่มาก็ไม่เป็นไร อืม พันสุดท้ายแล้วนะอ่ะหมดก็หมด อ่ะเป็นร้อยแม่งเลย ถ้ามันแบบปึ้งแล้วฟรีเข้าพอดีนะ เป็นไปบ่ได้ มันเป็นไปบ่ได้เลย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะนะใครสนใจก็ทุกกลุ่มก็ ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมแต่ได้ตามเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า แม่งดูอัตราการแตกไม่พอต้องใช้ดวงเสริมด้วยนะนะ ก็วันนี้เนี่ยยังไม่รอดนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาย้ำกันอีกทีแล้วกันเกมนี้สนใจก็ทุกกลุ่มนะนะย้ำอีกรอบนึงคือ อีกได้คลิปแล้วนะแม่งหาวแล้วหาวอีก คอมโบมันไม่มีเลยนะมันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลยวันนี้เนาะเล่นไปแบบง่วงไปเล่นไปง่วงไปนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม